งวดที่แล้วน่ะ
แม่นแต่ว่าพ่อใหญ่ไก่สีแล้วว่า90
โอ้ยมาเสียดายเถอะเนาะ
หกเราก็ว่าหกอยู่ไหม
ก็บอกอยู่ว่าเลขมันได้หกมาแล้ว
อาจารย์เราก็ว่า
ว่าหกคนบอก
ผมถามเราคักเด้อ ควันสีนั่นอาจารย์ถามขอถามกันตัวใดเด่นก็หมู่ต้องว่าหก นะตัวใส่หกเลยครับ
มาแล้ว
กำลังทำพิธีอยู่
ก็เพิ่นก็จับคู่ให้ว่า60ติ
เลขศูนย์ครับเด้
โอ้ย
เลขศูนย์
หกกับเลขศูนย์แต่ว่าพวกผมไปตีเป็นหนึ่งไทย
โอ้
แกล้งใส่กันในวัน
โอ้
พี่น้องเด้อ เบาแหลมมานั่งอยู่ฝั่งนั้นเป็น
คนน่ะเบ้าแล้วหมูซัดขนาดเลย ปาดสัมผัสเพิ่นอย่างดีบ่ได้เปิดกล้องพี่น้อง โอ้ย
เอาไหม
เอาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นจังไดงวดที่แล้วขอถามขอสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นจังไดมาจังไดเพื่อว่าคักแต่งวดที่แล้วแม่
มันก็ได้อยู่ได้เราบ่ทันได้ลบอยู่เนาะอยู่หั่น
เป็นน้ำโทรศัพท์หรือเปล่า
ได้
แต่โมเพิ่น
งวดที่แล้วได้ตัวใดครับงวดที่แล้ว
60
ปาดที่โทรบอกเพิ่นจากพ่อเด้เนาะ
บ่มาน้ำเพิ่นเลย
บ่รู้จักเด้
ก้อนให้เจ็ดตัวเดียว
งวดก่อนน่ะ
แม่นเองไหน
ปาด
เขามานี่คืองวดที่สี่แล้ว
มันก็เข้ามาเรื่อย
อันงวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่กำลังจะเอาอยู่นี่
งวดสี่ครับ
งวดสี่บ่
ครับตั้งแต่เขาตามมา
เขามาเรื่อยๆอยู่
โอ้เขามาเรื่อย
เขามาเรื่อย
ๆช่วงมันก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอก เพิ่งมาสวดอันขันน้ำมนต์ ว่างหันละงวดว่างหันเที่ยก็เป็นเด็กจังได๋เฮาบูชาจังซี่มันก็ได้มา เดี๋ยวแต่มันมา ทางเที่ยมันก็บ่ได้ดอกเอานิยายมันบ่ได้
ๆบุญวาสนาบ่ถึงบ่รู้จักซาเขาเนาะ
เขียนขาดปัดมันนี่ล่อคักเด้อ
โอ้ยคักแล้ว
โอ้
ตัดผมใหม่
เพิ่นตัดผมใหม่
รุ่นบอกได้เดี๋ยวมันไกลมานำแป๊บเดียว
ส่งรอ
ใช่พอเลย
เอาไกลมานำในบ้านแล้วมา
ส่ง
เนี่ยจากมาแค่40 บาท
ส่งยาส่วน
เสียเงินอะไรที่
ที่ขายของไปหาเลย
เกิดเมื่อเรา2 นาทีแล้ว
ว่างหันกันมื้อนั้นมันได้ถา
FC ถามหาแม่ครัวของยพันธราช
ก็มื้อนั้นมันถาดึกเนี่ย
ครับกับเพิ่นนี้อันกับภาษากันนะคือบ่เห็นจักเที่ยว่าซั่น
โอ้มันบ่ตกดอก
ไม่ตกหรอก
เพราะมันตกมันตกเลยมันตกไปอยู่บ้านเทพปูน มันจะนั่งลำหอน
มันสิไปตกในบัญชีปูเป็นงาน
เดี๋ยวผมทำพิธีกันนะพี่น้องเด้อ
วันมันเขามันหันเขาตกไปโคตรบาน มันตกใจมันตก
บ่ฮู้ได้จักพักกันมาแต่ไสแน่เด้
ใจอยู่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาก่อนก็ใช่ก่อนพ่อใหญ่มาแต่หลัง
จักพากันมาแต่ไสมาแต่ไสแน่เลยบ่รู้เด้
เป็นพระรวยบ่
มาเลย
พูดแล้ว
พากันมนดินแก่นมาพอกันได้แต่ละคน
บ้านยังของเขาพ่อ
มันบาก
บ้านบาก
บ้านบากบ้านบากนี่
บ่ไก่แล้วรัดมานี่
จะว่ากันโทรหา
บ้านบ้านพัก
แต่ว่าก็จะบอกไปหาเซียนขาดปัดเด้อ
เดี๋ยวบ่ไป
โอ้ย ไปหาสามเที่ยบ่พ้อจักเที่ย พ้อแตะลูก
ไปหาขายของ
พ้อยากคือหยัง
พ้อแตะลูก
ไปขายของ
คันไปสิไปหาเซียนขาดปัด
ไม่เห็น
ไปฮอดจุดธูปเพิ่นเด้อ
เออ
ไปเห็นพอขายของ
เด้อ เห็นเด้อ
เงียบ
เปิดบ่นี่
เปิดไปแล้ว ก็เปิดแล้วตัวนั้น
ฮะ
นี่ก็เปิดแล้วดิ ถ้าปิดก็สิปิด
ว่าผมทำพยายามให้พยายามมันแบบมันเขียวดี
มันก็เก็บมนๆ จังซี่ หรือว่ามันมนๆ เก็บมนๆ เหรียญเก็บมาเดี๋ยว
อันนี้เงินห้าง เงินห้างมัน
เหรียญโลหะ
โลหะบ่
สร้างสามเศียร
สามเศียร
มันอาจารย์เพิ่นเห็นเป็นตัวใดบัดนี้ ให้เพิ่นเป็นผู้เว้าผู้ว่า
นี่มันจะเป็นเลขห้า นี่เป็นเลขอิหยังมัน
เลขแปด
เลขอะไรบุ พอสิเข้ามันก็บ่อยู่จักเขียนเป็นเลขนี่ มันนี่คือว่างั้นบ่นี่
ยังวะ
ลงศูนย์น่ะ
50 นี่จ้ะ
เอา อันนี้หาเนาะ
คือว่าหันนะครับนี่
ตัวนี้ก็เป็นที่จังเฮาสวดว่าหันละ ว่าหันว่าหัน
ที่มันบ่เจอกัน
อันงวดที่แล้วศูนย์ก็เป็นจังซั่นบ่
แม่น
มันเจอกันแค่นี้
เป็นซั่น แต่ว่างามกว่านี้
แต่ว่ามัน
สัตว์คนนี้อยู่
กลมกว่านี้
แต่ว่าหกงามกว่านี้เนาะ
หกเป็นตัวหกเลยเหรอ
มันมีไทยเนี่ย มีไทย
อันนี้
อันนี้จะเป็นเลขไทยอะ
มีไทยเนี่ย
อันนี้ก็ซอยกาแฟเอานะ มันคือติดกันจังซั่นนะ เลขแฝด
เลขแฝด บ่อนเลขสิเป่าบ่
โอ้ จัก
โอ้โห กัน
ไม่ ผมเบิ่งตัว เดี๋ยวผมเบิ่งตามที่มัน
สับไปเนาะ
เขียนออกมา
วางไว้นี่
เออ ใส่อันนั้นแล้วจัง
ไปมัน
แจ่มดีมัน
ตัวกลาง
อันนี้
ตัวกลาง
อันนี้
ตัวนี้เอาไว้ใส่สุด ขวาสุด ขวามือสุดเลย
ตัวนี้เห็นบ่
ขวาสุด เออ
กลาง กลาง
บ่ กลางตัวนี้ เลข 5 นี่
แม่นบ่
กลาง
แม่น ข้อยแนมอยู่นี่ ข้อยจื่อได้อยู่ นี่ตัวกลางนี่
มันบ่ทันได้เย็นปานใด มันเลยบ่ทัน
น้ำใส่
มันคาน้ำอยู่แล้ว ไปยังไงเรียก
หาไทยบ่
อันนี้นะ อันนี้
ตัวเลขเก้าพุ่นเด้อ
เอ๊ะ
ไว้ข้างหน้าพุ่นรถ
ว่าเลข
มันคล้ายๆกับเลขเก้าไทย
ครับ คล้ายๆเลขเก้าไทย
แม่นบ่ มันหนึ่ง มันว่าเลขหนึ่ง
ต่อกันไว้ มันดูเป็นเลขบาท
เดี๋ยวหนึ่งเนี่ยมันบ่เนี่ย มันจะแปดอย่างเดียววะ
กินหัวนี่เลยจะไล่กันนะ คือว่า
เป็นตัวแดงตัวแรกเลย
แปด พ่อใหญ่แปดเหรอ
แปดบ่พ่อ
แปดดิ
ครับ 890 บ่
แปดเก้าเลย
นี่แล้ว
ตัวกลางเป็นเก้าทำบ่
บ่ มันคือนะ
เออ เอา กินมาจังซี่ก็จะเป็นเลข 5 เนาะ
ถามจากปากอาจารย์
ปีนมาอีก
ครับ คือจังหวัดที่แล้วนี่ อาจารย์
คือว่า
มาตัวใดครับ
ตัวนี้ก็ว่ามันเข้าใจว่า 5 เนี่ย
มีประจำจ้ะ สามตัวไปเลย
อันนี้
แปด
อาจารย์ฟันธงเลยครับ
อันนี้เป็นเลขแปดนี่บ่
แปดแปดแปด
อาจารย์ว่าเป็นตัวใดเอาตามอาจารย์
ตัวนี้ก็บ่เข้าใจกันเลยว่าเห็นมันไหลอยู่ก็เลยบ่ทันได้หยุดมัน
มันตีเป็นแปดก็ตีไปได้แล้วมันเป็นไม้ตะคู่แล้วเนาะ
อืม
ไม้ตะคู่ก็คือเลขแปดแล้ว
แม่น
ผมมาคือทางออกเครื่องของตัว
บ่ล่ะมันมาธรรมชาติของมันจะไปธรรมชาติของมัน
แต่ที่แน่ๆตัวกลางนี่คือหาแล้วล่ะแม่นบ่
แม่น
หาสิ850
850
850สิ
อืม
บ่อาจารย์
หมายความว่าแปดก็สิบ่แปดนำเพิ่นน่ะ
โอ้
ก็สิเรียนไหนตาหาอันแล้ว
โอ้
เพราะว่าตัวนี้
อาจารย์มันมั่นใจที่หา
เด่นหารบ่ครับ
เครื่องงวดเมื่อกี้เพิ่นก็เด่นหกได้อาจารย์
ครับแม่น
แม่น เบิ่งครับพี่น้อง FC
ทำไปทำไปทำถุงยางไหมเนี่ย
พี่น้องเขาเห็น
อยู่หม่องเฮ็ดงานน่ะมันเป็น4 6เด้6กับ4
อืมคือเว้ย
มันเป็น6กับ4
เอาพี่น้องระวังเด้อ
แต่ว่ามาเฮ็ดแล้วมันบ่แม่นมันเป็นหา
ครับ
ครับ
เพิ่นสิมีนิมิต
6 กับ 4
นั่นล่ะขออนุญาตเอานี้ไปไว้จากบัตร
ครับเอาพี่น้องที่ครับกับการแนะนำ
อันนี้
ครับ ไปแล้วไฟเฮาเอาเปิดไป
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าตีตัวเลข
แคปหน้าจอไว้
ซอยๆกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอาเด้อขออนุญาตเด้อ
เอากันนะให้ข่อยเบิ่งน้ำเนี่ยบ่าวแหลม
ทุกคนครับผมใครได้ตัวใดเห็นตัวใดเนาะครับเนาะครับชัดเจนอย่าลืมคอมเมนต์มาทางช่องบ่าวแหลมพารวยกันนํครับผู้ใดเบิ่งติดตามที่ทางช่อง
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอกันไว้ถ้าไปตีซอยๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มาส่องบ่าวแหลมนั่นเด้อ
จักเป็นตัวใดครับ ผมก็เบิ่งเริ่มต้น
แต่ว่าเฮากับฟันธงโลดแล้วถ้าอาจารย์ว่าหาเฮาก็หาเด้ว่าหันเพิ่นฟันธงหกเด้
เออว่าหกแม่นหมดก่อนก็ได้
เพราะว่า
งวดก่อนก็ฟันเจ็ดเด้
เลขนิมิตเพิ่นที่บอกเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นได้64เด้อ
เลข64
ค่ะ
ระวัง
ระวัง64
เฮงๆรวยๆกันนะพี่น้องเนาะ
เต็มๆก็คือ50อยู่นี่
ครับ
เตรียม50บ่อยไม่คั่ว
แม่นค่ะ
เอา
เต็มๆคือ50
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นมั่นใจที่หาแม่นบ่
เพราะว่า เพราะว่า
มันใจที่หา
เพราะว่าส้นกันกับเลขแม่ครัวเด้
ใจหาครับ
เพิ่นมันใจหา
อ่ะ
ศูนย์เนาะ
แม่นเอาแคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง
มากระจัด
หาไหม
พี่น้องเนาะ
พ่อเพชรแม่น
ว่าอยากให้ถามซื่อดอก
แม่น
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
สองตัวมาตัว
เพราะว่า FC ถามหาบ่ได้ไปหา
ค่ะ
ออกยากเลยจีเลขจะได้
บ่เดี๋ยวอาจารย์ปวดนี่
อาจารย์เล็กเนาะ
โอ้ไง
ครับ
อาจารย์เจ้าหน้าที่ใส่หรือยังฮะว่าเดี๋ยวมีแป้งไว้เด้
แม่นเก่าไทยก็ได้
เก่าไทยหกไทย
ว่าผมก็ว่ามันเป็นหาแล้วปิ้นอันปิ้นมันนู่นเป็นหาได้เนี่ย จริงก็เป็นหาอีหลีนะ
ลูกขึ้นเฮ็ดจุผู้เฒ่าแต่ว่า
คือเลขหาได้
ที่ครับเป็นเขาอยู่ต้นโพธิ์ครับ อยู่ฮ่มโพธิ์
ว่าเลขตัวนี้มันก็
ลายมือพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกัน
เอาเลขศูนย์ขึ้นเหี่ยวเลย
มันบ่ตรง
อันนั้นว่าให้เพิ่นเขียนให้ เพิ่นยังตีเพิ่นอยู่
ไม่ยิงเขา
เอานี่ค่ะพี่น้อง
ตาบ่ดีเนาะ
โอ้
เอาค่ะพี่น้อง
มันสิอ่านเป็นสี่มันก็เป็นได้อยู่เด้
นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนให้อีกทีหนึ่งเด้อค่ะ ออกจากค่ำคืนนี้ก่อนค่ะพี่น้อง กลับถึงบ้านเดี๋ยวแม่ครัว
8 กับ 3 แล้ว 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เอา
เอา
ปีนเหรอ
เอา
ตัวนั้นใส่เปลี่ยนตัวนี้งาม
มันกินมาได้ นี่ละ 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 ไปไล่นี่ไป
มันจะเป็นหกเด้อบาดนี้
ห้าแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยเลขห้า
หางแม่หาง
เดี๋ยวผู้เขาเจ้า
เลขห้าเลยแหละ
เขาเจ้าตาถึงเขาเจ้า
ข้าเขาเจ้าแปลบ่เป็นนะ ก็สิเขียนน่ะ
บ่แม่นปีนนี่เนี่ย
คันไล่นี่ห้าไทย
ไล่นี่ที่มันลงนะ
แม่น
แม่นบ่
ก็เมื่อกี้เจ้าปีนท้องขึ้นเนี่ยน่ะ
แม่นบ่
นี่ไล่นี่ ไล่นี่ ไล่ยศเทียนเนี่ย
คันไล่นี่ห้าไทย
50 ก็ยังวะ
ห้าไทยปีๆ เล่น
เขาประตูออกไปเสียละ
ตัวนี้ เอา ตัวนี้เป็นห้าสิ
ครับ ครับ เป็น
ไทย ไทย
ห้าไทยเลย
ไทย โอ้ อาจารย์เพิ่นมั่นใจที่ห้า คืองวดวันหนึ่งมั่นใจที่หกเนาะ
แม่น เอาสองตัวก็พอละ 50 เต็มๆ
50 นี่ นี่ นี่
เข่งๆ โลด
เออ
เอามันเข่งๆ โลด จริงโลด
ปีนหน้าปีนหลังนี่
350 นะครับพี่น้อง
แม่นอยู่
เอา ให้ปังคือจังหวัดต้องหัน
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง เอฟซีทางช่อง
แม่นอยู่
สลากกินแบ่ง
เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งย้อนก็ยังอยู่เด้
เดี๋ยวแม่ครัวไปฮอดบ้านแล้วจะเขียนให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่ก็ถ่ายมันกันเลย
ลาอาจารย์เพิ่นนะครับ
อายุ
จะได้มาดู
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
นี่อาจารย์เล็ก
เอานี่ค่ะพี่น้อง
ทำพิธี
แคปหน้าจอลายมือพ่อแต้มไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แค่แนวทาง
ตัวเลขอาจารย์เล็ก
เลขคู่เดียวหางเดียวพี่น้องเฮา
แก่นขาม เลขแก่นขามเนาะ
เหลือจากรถไถแอนจ้างค่ารถไถไถนาให้แล้วก็โยนใส่มันรถบาทที่เหลือ
บ่ได้แน่อยู่บ่ติ
สิบ่ได้แน่อยู่บ่บาทนี่แม่นบ่พ่อ
เอา สวัสดี สวัสดีค่ะ